สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว altcoin สามตัวกันหน่อยนะครับ ก็คือตัว Cardano นะครับมีเหรียญ Native Token ก็คือตัว เอ ดี เอ นะ แล้วก็ตัว Polkadot นะครับ เหรียญ Native Token ก็คือตัว Dot นะแล้วก็ตัว Dogecoin นะ ตัว Native Token ก็คือตัว Doge นะครับว่าในช่วงที่เป็น Bear Market แบบนี้นั้นเนี่ย ตัวทิศทางนะของตัว เอ ดี เอ Polkadot แล้วก็ตัว Dogecoin นั้นเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้ครับ สำหรับตัวภาพรวมของตลาดตอนนี้นะสำหรับตัว เอ ดี เอ Polkadot แล้วก็ตัว Dogecoin นั้นเนี่ย ตัว Cardano เองนะหรือว่าตัว เอ ดี เอ เองเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็มี Market Cap เป็นอันดับที่แปดนะครับก็เป็นรองนะตัว เอ่อถ้าไม่รวมนะตัว Stablecoin นั้นเนี่ยก็เป็นรองตัว Solana เอ็กซ์ อาร์ พี บี เอ็น บี นะครับแล้วก็ตัว Ethereum แล้วก็ตัว Bitcoin นะส่วนตัว Dogecoin นั้นเนี่ยก็เรียกว่าตาม ตัว เอ ดี เอ แล้วก็ตัว Solana มาติดๆเหมือนกันนะครับเคยสลับกันขึ้นลงอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะสำหรับสามตัว altcoin นี้นะครับตัว Dogecoin เอ ดี เอ แล้วก็ตัว Solana นะครับปัจจุบัน Dogecoin นั้นเนี่ยก็มี Market Cap นะครับอยู่เป็นอันดับที่เก้านะครับก็เรียกว่าอยู่จ่อนะตัว Cardano แล้วก็ตัว Solana เลยนะครับส่วนตัว Polkadot เองนั้นเนี่ยปัจจุบันนั้นเนี่ยก็เรียกว่า มูลค่าทางตลาดหรือว่า Market Cap เนี่ยก็ร่วงเป็นอันดับที่สิบสี่นะเป็นรองตัว Polygon หรือว่าตัว Matic อยู่นะครับ เริ่มต้นที่ตัว เอ ดี เอ เองตอนนี้ตัว เอ ดี เอ เองนั้นเนี่ยปัจจุบันราคาก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่เซนต์นะนะหนึ่ง เอ ดี เอ เท่ากับยี่สิบสี่เซนต์หรือว่าประมาณเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งถ้าเกิดเราลองดูภาพใหญ่นั้นเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะจะสังเกตเห็นนะว่าตัว เอ ดี เอ เองเนี่ยทำ higher low มาตลอดนะครับทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาตลอดนะครับตั้งแต่เดือน สิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงตอนนี้นะครับเรียกว่าก็มีแรงส่งที่เอ่อเรียกว่าลดต่ำลงไปเรื่อยๆเอ่อลงไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่ที่แนวรับนะที่ประมาณสัก มีแนวรับนะที่โฮอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ประมาณสักยี่สิบสองเซนนะครับเคยแตะที่ตรงนี้นั่นเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะตั้งแต่ช่วง ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ครั้งหนึ่งนะแล้วก็ในช่วงตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะหลุดแนวรับตรงนี้ไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าดูตอนนี้เนี่ยก็ เรียกว่าเป็นการ สู้กันอยู่นะครับระหว่าง ฝั่งบูนะครับแล้วก็ฝั่ง bear market อยู่นะครับสำหรับตัว เอ ดี เอ นะจะสังเกตเห็นนะครับว่า ก็ย่อต่ำลงมาแตะนะครับที่ตรงนี้นะแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับย่อต่ำลงมาแตะที่ตรงนี้นะครับพุ่งขึ้นไปนะย่อต่ำลงมาแตะที่ตรงนี้นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะครับเรียกว่าดูแนวโน้มนั้นเนี่ยเป็นลักษณะ high low นะครับแต่ว่า ไม่ได้สร้างเอ่อ low เอ่อ lower high นะไม่ได้ทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า แรงส่งนะครับแรงส่งนั้นเนี่ยย่อต่ำลงไปมีแรงส่งที่น้อยลงไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับสำหรับตัว เอ ดี เอ นะครับก็ต้องมาดูกันว่าที่จุดจุดประมาณสัก ยี่สิบสอง เซนยี่สิบสาม เซนเนี่ย เอ ดี เอ นั้นจะหลุดจะหลุดแนวรับตรงนี้หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าหลุดแนวรับตรงนี้ลงไปนั้นเนี่ยแนวรับถัดไปเนี่ยใน time frame ใน time frame weekly เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักสิบห้าเซนเลยนะ แต่สิ่งหนึ่งนะที่พูดมาโดยตลอดนะครับตัวเอาคอยทุกตัวนะไม่ใช่แค่ตัว เอ ดี เอ นะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะดูตัว เอ ดี เอ ก่อนนะว่าจริงๆตัวเอาคอยทุกตัวรวมถึงตัว เอ ดี เอ เนี่ยก็เป็นฟังก์ชันนะครับของ liquidity หรือว่าสภาพคล่องนะครับที่มีอยู่ในระบบนะครับอันนี้ผมเทียบให้ดูนะครับกราฟข้างบนนั้นเนี่ยก็คือเป็นราคานะของตัว เอ ดี เอ นะครับในมูลค่าของ ยู เอส ดี นะส่วนเส้นสีส้มข้างล่างเนี่ยก็คือ ตัวสภาพคล่องนะครับ net liquidity นะ global global net liquidity นะก็คือเป็นการรวม balance sheet นะของธนาคารกลางนะแต่ละประเทศนะอันนี้ผมรวมจะมีสหรัฐนะยุโรปนะแล้วก็อังกฤษจีนแล้วก็ เอ่อแล้วก็แล้วก็ทาง แคนาดาด้วยนะครับญี่ปุ่นแล้วก็แคนาดาด้วยนะครับก็ยังสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่าในช่วงนะที่ liquidity เนี่ยมีทำจุดสูงสุดตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าตัว Cardano เองตัว เอ ดี เอ เองเนี่ยก็เรียกว่าทำจุดสูงสุดเหมือนกันนะครับ เวลาที่ liquidity เนี่ยย่อต่ำลงมานะอย่างเช่นช่วงนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นนะว่าก็เป็นช่วงเดียวกันกับนะครับที่ เอ ดี เอ ทำจุดต่ำสุดเหมือนกันนะครับจะสังเกตเห็นนะว่าเทรนด์ครับเวลาขึ้นนะก็จะ ขึ้นตามนะครับกับสภาพคล่องนะเส้นสีส้มตรงนี้นะครับเวลาลงนะก็จะย่อต่ำลงนะครับตามสภาพคล่องนะที่ ย่อต่ำลงนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่า มีย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะครับตัว เอ ดี เอ นะจริงๆก็เป็นเทรนนะเดียวกันกับเส้นสีส้มตรงนี้เลยนะครับเรียกว่าย่อต่ำลงมาตั้งแต่ช่วงเดือน เมษายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดังนั้นนะเนี่ยจะสังเกตเห็นเลยนะว่า Fundamental นะหรือว่าพื้นฐานนะของเหรียญ Altcoin หลายๆตัวรวมถึง เอ ดี เอ ด้วยนั้นเนี่ยจะขึ้นจะลงนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับ Macro Economic เลยนะขึ้นอยู่กับสภาพคล่องนะครับที่มีอยู่ในระบบตอนนี้เลยนะครับนั่นก็คือเหรียญตัว เอ ดี เอ นะแล้วก็จริงๆถ้าเกิดเราดูนะตัว ตัว Polkadot เองนะ Polkadot เองนั้นเนี่ยปัจจุบันนะถ้าเทียบในมูลค่าของ ยู เอส ดี นั้นเนี่ยก็มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สามจุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะสำหรับตัว Polkadot นะครับ ก็มีแนวรับนะที่สำคัญอยู่ จริงๆมีแนวรับอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดสาม เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อดอทนะแต่ตอนนี้เนี่ยก็หลุดแนวรับตรงมาตรงนี้ลงมาแล้วนะครับ แนวรับถัดไปนั้นเนี่ยก็คงอยู่ที่ประมาณสัก ประมาณสักช่วงนี้นะประมาณสัก สามจุดเจ็ด เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ยิง Polkadot เองนั้นเนี่ยถ้าเทียบนะกับทาง liquidity นะครับก็ไม่ต่างกันเลยนะกับตัว เอ ดี เอ นะครับเรียกว่าถ้าเกิด liquidity พุ่งขึ้นไปนะ Polkadot นั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นไป ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าสภาพคล่อง ย่อต่ำลงนะครับ Polkadot เองนะก็ย่อต่ำลงเหมือนกันนะครับ ถ้า ตรงนี้เนี่ย liquidity ย่อต่ำลงนะ Polkadot เองก็ย่อต่ำลงมาเหมือนกันนะครับส่วนจะต่ำลงมามากน้อยเพียงใดเนี่ยในแต่ละเอาคอยเนี่ย นั่นก็พื้นนั่นก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานนะของ แต่ละพื้นฐานหรือว่า use case นะของแต่ละเหรียญนะครับ Polkadot เองนั้นเนี่ยโดย fundamental เนี่ยเป็น layer ศูนย์นะนะ ก็ไม่ใช่ smart contract เหมือนตัว Cardano นะครับเป็น layer ศูนย์ที่ให้โปรเจกต์ต่างๆนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาสร้าง smart contract บน DOT อีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวระบบที่ทำมาเพื่อเชื่อมต่อบล็อกเชนต่างๆเข้าด้วยกันนะครับแต่ว่าเขาพยายามที่จะให้บล็อกเชนต่างๆนั้นเนี่ยมาสร้างอยู่บนเครือข่ายเขานะครับ ในแง่ของ use case การใช้เหรียญ DOT นั้นเนี่ยปัจจุบันถ้าเทียบกับตัว เอ ดี เอ เองนั้นเนี่ยอาจจะ use case use case การใช้งานอาจจะไม่ได้เยอะนะเท่ากับตัว เอ ดี เอ นะครับ ดังนั้นนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกนะที่เราจะเห็น Polkadot นั้นเนี่ย เรียกว่าย่อต่ำลงมานะครับเรียกว่าย่อต่ำลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะ โดยเฉพาะถ้าเทียบในมูลค่าของตัว Polkadot กับ บี ที ซี เนี่ยเรียกว่า กลับบ้านเก่าแล้วนะครับหลุดหลุดแนวรับตรงนี้ลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะ เรียกว่าจะเท่ากับช่วงที่ list เข้ามาใน Binance ใหม่ๆเลยนะสำหรับตัว Polkadot ในมูลค่าของตัว บี ที ซี นะครับดังนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะว่า Polkadot นะว่าจะสามารถที่จะวิ่งกลับไปได้หรือเปล่านะครับในช่วงเวลาที่ตัวสภาพคล่องนั้นเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมนะครับสภาพคล่องจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนี่ยแน่นอนก็ ขึ้นขึ้นอยู่กับ macroeconomic นะในขณะที่เงินเฟ้อยังสูงอยู่แล้วก็เฟดยังมีการขึ้นดอกเบี้ยที่สูงขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะครับยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะค้างดอกเบี้ย ไว้นานๆแบบนั้นอยู่แล้วก็ยังทำ คิว ที อยู่นั้นเนี่ยแน่นอนว่าการที่สภาพคล่องจะกลับมาพุ่งขึ้นเหมือนเดิมเส้นสีส้มนั้นเนี่ยจะพุ่งขึ้นเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับในช่วงโควิดเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยก็คงจะยากอยู่นะคงจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะ สำหรับตัว Dogecoin เองนะครับก็จริงๆไม่ต่างกันนะก็วิ่งขึ้นลงนะตามตามสภาพคล่องเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแนวรับนะของ Dogecoin เนี่ยค่อนข้างถ้าเทียบกับตัว Polkadot นะครับ เอ่อแล้วก็จริงๆเทียบกับตัว Cardano เองด้วยเหมือนกันนะเนี่ย ค่อนข้างจะมีแนวรับที่ strong อยู่เหมือนกันนะที่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์หก เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ Dogecoin ต่อ Doge นะครับอยู่ประมาณหกเซนตรงนี้นะ test ตรงนี้อยู่หลายครั้งแล้วนะแต่ก็ยังไม่ยังไม่หลุดแนวรับตรงนี้อยู่อยู่นะครับสำหรับ Dogecoin เองนั้นเนี่ยก็ เป็นเหรียญที่จริงๆ copy code มาจากตัว Litecoin นะครับ Litecoin ก็ copy code มาจากตัว Bitcoin อีกทีหนึ่งนะไม่ได้เป็นตัว Smart Contract นะครับ แต่ว่า ก็มีการได้รับการยอมรับนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอีลอน มัสก์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยก็ยังมีความหวังอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าอีลอน มัสก์เนี่ยยังสามารถยังสนับสนุนตัว Dogecoin อีกออยู่ต่อไปนะครับโดยเฉพาะการจะที่เขาเคยทวิตออกมาว่าจะจะใช้ Dogecoin เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Payment Solution นะครับใน Product ต่างๆของทาง อีลอน มัสก์ด้วยนะครับ โอเคนะก็เป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังนะครับสำหรับตัว ADA Dot แล้วก็ตัว Dogecoin นะครับ โดยสรุปนั้นเนี่ย เหรียญตัว Altcoin นะไม่ว่าจะเป็น ADA Dogecoin นะครับหรือ Polkadot เองเนี่ย ส่วนใหญ่การขึ้นลงนั้นเนี่ยก็ขึ้นลงตาม liquidity นะตามสภาพคล่องนะครับ Fundamental ของเหรียญเองเนี่ยอาจจะมีส่วนหนึ่งนะแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นเนี่ยผมคิดว่า Altcoin เนี่ยก็ขึ้นเท่าที่ตามข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาเท่าที่ดู Data เนี่ยก็ขึ้นลงนะตาม ตามสภาพคล่องนะเราเคยเห็นมาแล้วในช่วง bull market ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะเหรียญบางเหรียญไม่ได้มี fundamental ที่ดีเลยนะแต่ว่าก็สามารถพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงได้นะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งก็ไม่ได้มาจาก fundamental เลยสักทีเดียวนะส่วนใหญ่ก็มาจากสภาพคล่องนะในเรื่องของ macro economic นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ สำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ